ถ้าเราพูดถึงกัญชานะคะ เราต้องดูในเรื่องของตัวสาร คำว่ากัญชาของทางวิชาการเนี่ย เราจะดูในเรื่องของตัวสารเป็นพิเศษ จะไม่ใช่ในตัวของต้น ต้นกัญชานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราพูดถึงตัวสารเนี่ย เราคงรู้กันอยู่แล้ว ว่าสารในที่เราเรียกว่าแคนนาบินอยด์เนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลย สี่ร้อย กว่าชนิด ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีประมาณร้อยกว่าชนิด เกือบเกือบสองร้อยเนี่ยจะเป็นในเรื่องของตัวที่จะเป็นแคนนาบินอยด์ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราพูดถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่า เอ๊ะ เอ่อ ที่เราจะมุ่งมาดูในเรื่องของประโยชน์นะคะ ในเรื่องของที่เราจะมีความรู้ในเรื่องของตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัวสาร นั่นก็คือสารที่เราได้ยินก็คือเป็นสาร ซี บี ดี แล้วก็สาร ที เอช ซี สาร ซี บี ดี นะคะ ก็จะเป็นสารที่มีประโยชน์ ทางการแพทย์ ซึ่งก็นำมาใช้ได้หลังจากที่เราสกัดโดยวิธีการที่มีคุณภาพ สาร ที เอช ซี เองเนี่ยก็มีประโยชน์อยู่บ้าง แต่ก็เป็นสารที่เราเรียกว่าใช้แล้วจะเกิดการเสพติด นะคะ ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยสารตัวนี้ก็จะเป็นสารสำคัญนะคะ อย่างกัญชาเนี่ยเป็นสารเสพติดให้โทษก็จริง อย่างเมื่อกี้ที่พูดไปก็คือว่า ที เอช ซี เนี่ยมีผลเกี่ยวกับสารเสพติด สารอื่นมีประโยชน์มากมาย อย่างเช่นสาร ซี บี เอ็น หรือสาร ซี บี จี ซึ่งจริงก็คือมีอยู่ในพืชกัญชาเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมาก เวลาที่เราเอาไปสกัดนะคะ แล้วก็วิเคราะห์ปริมาณสารเนี่ยในตัวพืชเนี่ยจะมีน้อยมาก แต่คุณประโยชน์เนี่ยค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามุ่งมาดูถึงประโยชน์ แล้วก็ใช้ประโยชน์จากตัวสารสำคัญอย่างที่บอกไปนะคะ เราก็จะสามารถที่จะนำสารตัวนั้นเนี่ยมาใช้เป็นทางเลือกนะคะของผู้ป่วยได้ สารในกัญชาก็จะมีประโยชน์อย่างสาร ซี บี ดี นะคะ กลุ่มโรคที่ได้รับการรับรองจากแพทยสภาก็คืออย่างเช่นการเกร็งของกล้ามเนื้อจากปลอกประสาท หรือแม้กระทั่งลมชักนะคะที่มีอาการดื้อยามาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวสารสกัดกัญชาเนี่ยก็จะเป็นทางเลือกหนึ่ง อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือเหมือนกับอาการปวดช่วยทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นในผู้ป่วยบางกลุ่มที่ต้องการที่จะรักษาตามอาการ หรือเราเรียกว่า palliative care กัญชานี่ก็จะช่วยนะคะทำให้ เจริญอาหารนะคะทานข้าวได้ลดเครียดเพื่อที่จะทำให้จิตใจเนี่ยสดชื่นขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าถ้าทุกอย่างโอเคในเรื่องของจิตใจคุณภาพชีวิตก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะกัญชากับกัญชงนะคะ ถ้าดูง่ายๆก็คือมีความสูง กัญชงจะมีความสูงก็จะประมาณ สอง เมตรขึ้นไป ส่วนในตัวของกัญชาเนี่ยก็จะไม่ได้สูงมาก ลักษณะของใบก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกัน ถ้าเรามาดูในลักษณะของเมล็ด เมล็ดกัญชงก็จะมีลักษณะที่โตกว่า ทีนี้เรามาดูของปริมาณสารบ้าง ปริมาณสารในกัญชงเนี่ย จะมี ซี บี ดี นะคะ ซึ่งจะมีประโยชน์ทางการแพทย์นะคะ ซึ่งสาร ซี บี ดี เนี่ยในกัญชงจะสูงกว่ากัญชามาก ทีนี้ ที เอช ซี อีกตัวหนึ่ง ที เอช ซี ในกัญชงเนี่ยจะต่ำ นั่นก็คือฤทธิ์ของการเสพติดเนี่ยจะน้อยนะคะ ถ้าเราพูดง่ายๆ แต่กัญชาจะสลับกันเลย ก็คือ ที เอช ซี ค่อนข้างสูง ซี บี ดี จะต่ำ อันนี้คือความแตกต่างระหว่างสองคำค่ะ กัญชงและกัญชา